สวัสดีครับคุณพ่อผอสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อหญิงสวัสดีค่ะ
คุณพ่อผอครับหรือว่าพ่อหญิงครับท่านผู้ชมเนาะ มาในมาดเสือลายตัวครับท่านผู้ชมมื้อนี้พุ่นอู้คือหน้าหนุ่มหน้าเด็กแต่ละครับพ่อหญิง
อืม
ยังหน้าอ่อนๆอยู่ตัวนี้ครับอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
67แล้ว
67ปี
แม่น
โอ้ยังบ่ย่นเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
ย่นแน่อยู่ดอก
ยุ่นแน่อยู่แต่บ่แห้งครับ
อ่า
ปกตินี่คันถ้าอายุ67ปีนี่จะเหี่ยวได้เด้เนาะ
<laughs>
FC อันนี้คือว่าล่ะครับเพิ่นเป็นผอครับท่านผู้ชมเฮ็ดงานสำบาย คุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับท่านผู้ชม เป็นจังไดเรื่องราวครับคุณพ่อหยังฝันดีอีกที่บ่ครับคือโทรหาด่วน
ฝันดีอยู่
ฝันดีเลยโอ้ยโทรหาบ่าวแอมเลาะทุ่งแบบด่วนเลยครับ
ฝันดี
ขับรถมาหาพ่อหญิงแบบด่วนคือกันล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันแนวไหนครับพ่อหญิง
ฝันอันนั้นพญานาคมาแต่อันนั้นเมืองลาว
พญานาค
แม่น
ห่วยมาแต่จังไดแนวใดครับพ่อหญิง
เพิ่นมาแต่เมืองลาวเพิ่นมาแล้วมาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งอยู่นะเพิ่นว่า เพิ่นอยากมาอันนั้นจำศีลอีกปีนี้เพิ่นว่า
พญานาคเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งอยู่
เออ
ครับครับอ้าวบ่เป็นหยังเพิ่นมาบอกเลขว่าจักคือ
เพิ่นสิมา เพิ่นสิมา
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ นี่ FC เพิ่นมาเอาเลขคือกันเด้นี่โพูนมาหุ่มๆมาแล้วมาแล้วหมานอยู่บ่ล่ะครับงวดว่าหั่นนั่นน่ะ
จำศีลอีกปีนี้
บ่แม่นบ่แม่นบ่ใกล้เลย
บ่ไกลเลยบ่ครับ
ไอ้คนละถีบเลย
คนละทีบเลยเอามาหาคุณพ่อผอนี่ครับเพิ่นแม่นเด้ งวดว่าหั่นเพิ่นเข้า
มาเพิ่นถือข้างในนี่หรอก
ครับครับครับมาหาเพิ่นเด้อนี่ พุ่นจอบอยู่ทางพุ่นก็มีพุ่นย่างไปทางพุ่นล่ะพุ่นทางหลังพุ่น FC เพิ่นหลายตัวพ่อหยัง เพิ่นเนาะ เป็นแนวใดพ่อหยังครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
เพิ่นมาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งนี่ล่ะเพิ่น
เกี่ยวขาเกี่ยวแข้ง
มาจากเมืองลาว
ฟังลาวเลยบ่ครับนี่
ฝั่งลาว
โอ้แนวฟังลาวมันติดแม่น้ำโขงเด้แม่น้ำใหญ่
เพิ่นมาเที่ยวเพิ่นว่าเดี๋ยวปีนี้สิมาจำศีลอยู่พี่อีกแล้วเพิ่นว่า
สิมาจำศีลอีกบ่ครับ
แม่นเพิ่นสิมาจำศีลอยู่พี่อีก
ปีกายนี่จำศีลอยู่ต้นบักพร้าวเนาะครับเนาะ
แม่น
คันถ้า FC ได้เบิ่งนี่พญานาคขึ้นนำต้นบักพร้าวพ่อหญิงเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ค่ะก็แล้วก็เข้าสามตัวเนาะค่ะ
เข้าเลข3ตัวเลยเนาะครับ
ค่ะสามตัวโตดแต่
เขาสามตัวว่าหั่น
ครับผม
ว่าโตดเนาะค่ะ
พญานาคให้สามตัวเข้าสามตัวเลย
ครับ
<laughs>
เพิ่นมาแนวใดล่ะครับพ่อหญิง
เพิ่นมาเพิ่นว่า มาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งน่ะเพิ่นว่าปีนี้สิมาจำศีลอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับผม
มันก็มาจำตีแล้วก็ว่านะเข้าพรรษาพุ่นล่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
มาโลดว่า
ครับผม
ต้อนรับเสมอว่า
ต้อนรับเสมอเลยคุณพ่อผอครับผม
<laughs>
<laughs> เนาะครับเนาะ ผู้สาวมาหาต้อนรับอยู่บ่ล่ะครับพ่อหยัง
ก็ต้อนอยู่
ต้อนรับคือกัน
<laughs>
อ้าวครับผมจั่งใดอีกครับพ่อหยังบัดนี้
เพิ่นก็ว่าสิมาให้เลขนี่ละ
ให้เลขเลย
ให้เลขสามโตเลยเพิ่นว่า
3ตัวให้ถูกได้แม่เนาะครับ FC
ให้เลขจ๋าๆเลยเพิ่นว่าสามโต
จ๊ะๆเลย
แม่น
จ๊ะๆจังๆเลยบ่ครับหึ
มา ดโตแดงจึงครึ่งในสูตรที่เพิ่นมา
ฮะ
มาดโตเพิ่นแดงหมดโตเพิ่น
ตัวสีแดงเลยบ่ครับนี่
สีแดงจึงครึ่งเลยแดงทั้งหางทั้งหัวทั้งหยังแดงหมด
บ่ หัวกะแดง
หัวก็แดงหยังแดงหมด
ห้วย
เป็นสีแดงหมดนะ
บ่อุ้ยเห็นแต่อัน สีแดงก็มีแต่พญานาคงอนแดงแล้วเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
คือบ่าวเปีเพิ่นว่าน่ะ
จังว่าคือเพิ่นอันน่ะทาสีไว้นำอันนั้น โบสถ์นำหยังจังซี่นะ
โอ้ครับๆครับ
สีแดงแบบนั้นล่ะ <laughs>
สร้างเป็นแต่บาดนี้
ว่าสิมาจำศีลอีกเด้เพิ่นว่า
ครับ
มาว่าเดี๋ยวสิต้อนรับคือเก่าแล้วว่าบอก
ต้อนรับเลย
เลขเขาจังๆเด้อว่า จังๆแล้วงวดนี้เพิ่นว่านะ
พอสิได้ต้อนรับอย่างดีเนาะครับเนาะ
แม่น <laughs> ถูกอย่างจังแล้วเพิ่นว่า
จังๆเลย
แม่น
ตัวไหนครับพ่อหญิงตัวไหนครับ
351เพิ่นว่า
351
แม่น
โอ้ยคือคักแท้บาดนี้
เพิ่นให้จังซั่นแล้วเพิ่นบอกจังซั่น
ครับ สุดยอดเลยคุณพ่อผอของเรา ยังจึงกึงคือเก่าครับพู้น
351เพิ่นว่า
ยังรอเลย พู้นโอ้เข้าท่าเข้าท่า จั่งใดอีกครับบาดนี้
บัดนี้ก็ นอนหลับไป อีก
นอนหลับอีก
นอนหลับไปอีกมัน
ครับ
เพิ่นมากลางดึกนะบัดนี้ก็มันบ่ทันแจ้งตัวเนี่ยก็นอนไปอีกนะ
ครับผม
นอนไปอีกฝันไปอีกแล้วโอ้ยจังได๋เนาะบัดนี้วะ
ในคืนเดียวนั่นล่ะ
ในคืนเดียว
ฝันอีก
ฝันอีก
ฝันแนวใดครับพ่อหยัง
ฝัน อันนั้น ว่าผีปอบมาเต็งอีก
ผีปอบมาเต็งอีกฮ้วย
มาเต็งหน้าเอิกหน้าหยังอีกห้วยมาสร้างเป็นแท้น้อนี่ว่า
เต็งหน้าเอิกพ่อหยังนี่ล่ะ
มาเต็งมาเหยียบมาย่ำแต่เนี่ย้มา
โอ ยแนวคนหล่อนี่ล่ะ
ยมเจ้าของนี่นะ
มายมพ่อหยังเลย
ยมหน้าเอิกหน้าหยังโอ้ยตายเด้อว่าผีปอบ้สิมากินบ่วะ
ฮ้วยโอ ขึ้นเต็งเลย
โอ้ย มาเต็งมาหยังนะห้วย้
โอ ยคุณพ่อผอ
ก็ทั้งนี้ก็บ่ย้านนะ
ครับ
เพราะว่าใจแข็งอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็เลยบ่ย้านบ่หยังนะ
ไม่กินตับหวานพ่อหยังเดะนี่
บ่ก็เลยใจแข็งมาเบิ่งมาลายใดวะ
มาแบบใดบ่ ครับ อ้าวแนวคุณพ่อผอคนโสดนี่แหล้วครับ เนาะ FC เนาะ
ก็ถือว่าบ่ย้านนะ
เออบ่ย้านครับครับ
ใจแข็งนะ
ใจแข็งเลย
มาเลยว่ามาแบบใดวะ
ครับ ครับผม ลิ้นยาวขลาดอยู่บ่ล่ะครับ
แต่ลิ้นเสียบลิ้นแดงจึ่งครึ่งแล้วลิ้นมันยาวจึงแดง
ยาวเทิงแดงจึ่งครึ่งเลย
แดงห่วย
ฮ้วย คือเป็นตาย้านแท้บาดนี้
โอ้ลิ้นแดงๆในลิ้นเป็นแดงจึงครึ่ง
ครับผม เลียหน้าเลียตาคือเก่านั่นล่ะ
เลี ยคุณเลียพี่เลียแข้งเลียขานี่ละห่วยมันสิ้กินกูบ่คือว่านะ
โอ ผอ สิกินคุณพ่อผอได้นี่แนวนี้
บ่ก็เลยบ่ย้านเอ้ากินเบิ่งว่า
อืมครับ
โอ้ก็ ใจสู้คือกันแหละว่าเนาะ
ครับๆๆมันเป็นดวงวิญญาณเนาะตัวนี้
แม่นดวงวิญญาณ
มันมาหาพ่อหยังแนวคนโสดเด้ครับ FC
แม่น
ผีปอบมันมักคือกันเดะนี่
แม่น
อันตรายเดะต้องหาแม่บ้านให้เดะนี่พ่อหยัง เนาะครับเนาะ
แต่ก็บ่ย้านนะ
จั่ง ครับจั่งใดอีกครับคุณพ่อ
มันก็ เออแล้วเพิ่นก็มาให้เลขคือกันเด้บัดนี้เพิ่นนี่กัน
บอกเลขคือกันบ่ครับนี่
บอกเลขคือกันแต่ว่า
ห่วยอู้สุดยอดเลย
บอกคนละอย่างอีก
บอกคนละอย่างแนวไหนล่ะครับ
<laughs> อืมเพิ่นบอก129บัดนี้ผีปอบ
129
เออผีปอบเพิ่นบอก129
พี่ปอบบอก129พญานาคบอก315 351เนาะ
เออ เออแม่น
ครับผมโอ้
มันคือบอกไปแนวนี้เนาะผู้หนึ่งให้จังว่า
นะบ่เป็นหยังครับพี่ปอบเพิ่นก็อาจสิฮู้เลขก็ได้
<laughs> แม่น
ปู่พญานาคก็อีกตัวหนึ่ง
แม่น
นี่ล่ะสมกับฉายาคุณพ่อหัวหน้าผีครับท่านผู้ชมเนาะผีทุกชนิดล่ะเรา
<laughs> แม่น
ผีปอบผีกระหังบ่ได้มาประชุมบ่ครับช่วงนี้
บ่ มาบ่มาประชุมเลย
อ๋อ บ่มาประชุมเลยเนาะครับเนาะ
แม่นหรือว่าต่อๆไปเด้อบ่ทันแน่
บ่แน่นอน
<laughs> บ่แน่นอน
อ้าวเดี๋ยวสิติดตามไปฝาก FC อีกครั้งหนึ่งครับอ๋อคุณพ่อผอ.รูปหล่อตัวครับพุ่นน่ะหัวหน้าฟาร์มงัวตัวเราสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมเนาะมีหยังอีกครับคุณพ่อผอ.ฝันอีกบ่บาดนี่ครับ
<laughs> อืม อืม บ่ฝัน
บ่ฝันสองเทื่อในคืนเดียว
ฝันสองเทื่อคืนเดียว้
โอ เอาบ่เป็นหยังครับ
อืม
ได้เลขสองหางเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิรวบรวมจดตัวเลขของพ่อหญิงไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับคุณพ่อผอ.ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัส
ขอบคุณค่ะคุณ
ับครับผม
ดีครับสวัสดีครับ
พ่อยังขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะพ่อหญิงครับ FC พ่อหญิงสุดหล่อครับพระเอกหมอลำตัวครับท่านผู้ชมเนาะเสียไปฝากสาวหน่อยเพชรบ้านแพงอยู่ครับท่านผู้ชมสิพาไปฝากกับบอสโจอยู่ครับท่านผู้ชมเนาะคนรอหน้าตาดีตัวครับท่านผู้ชมบอกเลขแม่นครับ FC งวดนี้ขอให้แตก3ตัวครับ351 351ครับปู่พญานาคครับ FC เนาะแล้วก็พี่ปอบได้ครับในคืนเดียวได้นี่บ่ธรรมดาได้เรานี่พี่ปอบมาหาอีกครับแนวคนโสดนี่แหละครับ FC เนาะบอกเลข129 129ครับหรือว่า351ครับแล้วก็ชุดเก่าของพ่อหญิงครับ FC ครับ FC เนาะตัวนี้เป็นเลขชุดเก่าครับท่านผู้ชมอันนี้ผีหน้าครับท่านผู้ชมเนาะขายหน้าซื้อโลดว่าซั่นโอ้แน่นอนแฮงครับผีหน้าบอกพ่อหญิงขายหน้าทุ่มครับงวดนี้มั่นใจครับท่านผู้ชมเลข3ตัว284 284ครับแล้วก็4646เนาะครับเนาะเลข3ตัวนี่284ครับ284กับ4664คันถามมันตีกับความฝันครับผีหน้าถูกแป้นกระทืบเพื่อน3เทื่อครับบ้านเลขที่57คันถามมันเปเอากับ357เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567ครับอันนี้เป็นชุดใหม่ครับ FC 351ครับกับ129เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อหัวหน้าผีครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันพึ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ